สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะ หลานขอถ่ายวิดีโอนี่เด้อเจ้าค่ะ อัปเดต มาทำบุญมื้อนี้แหน่เด้อ ขอให้ถ่ายคลิปราบรื่นไปด้วยดี จ้า มาทำบุญละ ปกติสิเข้าไปปักธูปข้างในได้นะจ๊ะ นี่ปิดประตู ไหว้ข้างนอกได้ สะอาดสะอ้าน บรรยากาศดี ไม่มีคน ปกติคนจะหลาย มาทำบุญ มีเวลาก็มาจ้ะ มาจากตลาดเขาก็แวะมาทำบุญขอพร ก็ให้มารับบุญรับกุศลนำกันเด้อ เอฟซี เจ้าค่ะ จ้ะ ขอพรยกมือไหว้ อธิษฐานเอาเด้อจ้ะ พระตูติกง อยู่ตรงกลาง ทางซ้ายมือจะเป็นพระสังคำจัง แต่ว่าเพิ่นปิดประตูไว้ บ่ให้เข้าช่วงโควิดนะจ๊ะ ทางขวามือก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมโพธิสัตว์จ้ะ ปิดประตูไว้บ่ให้คนเข้า เพราะว่ามันช่วงโควิดจ้ะ เพิ่นปิดประตูไว้ ปกติมันจะเข้าบ่ได้สองทาง อธิษฐานเอาจ้า พามาทำบุญ นั่งรอสักพักก็มีสิงโตคาบแก้ว ว้าว สิงโตคาบแก้ว มีสองข้างเลยจ้ะ หน้าศาล สิงโตคาบแก้ว แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันแปลก เอ้ย ได้บายลูกแก้วอีหลี มีสองข้าง ฝันว่าได้เล่นเตะฟุตบอล เป็นคือจั่งลูกแก้วบ่ใหญ่ เตะกับหมู่ ชุดเข้าโก หมู่ชุดเข้าโก ญาติลูกบอลกัน ลูกน้อยๆ คือจั่งลูกแก้วน้อยนี่จ้ะ ลูกแก้วบ้านเฮา ลูกแก้วน้อยๆ บ่เป็นลูกบอลนี่ เป็นลูกแก้วน้อยๆ ปกติจะไม่มีที่วางแล้วจะเต็มจ้ะ ช่วงโควิดก็เงียบกริบ ทางเข้าวัด สาธุ สาธุนำกันเด้อจ้ะ